สวยๆ ขอบคุณนะครับ เมื่อกี้ขอบคุณใครนะ ขอบคุณเต้าเอม ขอบคุณนะครับ รักเหมือนกันนะ อย่าเอาแฟนไปแกล้งล่ะ สวัสดีค่ะมุงสวัสดีหนุ่มแบงค์ด้วยนะครับไอ้ต้าพี่รักขอบคุณสำหรับ UID กดซับมาดีเดี๋ยวแอดไป สวัสดีครับ
พี่เฟรมดูฝั่งนู้นดิสุดยอดเลย
ดีแล้วแหละ ฮะ
สุดยอดไปเลย
ดีแล้วแหละที่ไอ้ฟ้าเขาไม่ทันไม่งั้นมันก็มาโยนอีก
ฝั่งโน้นมีตัวตึงๆทางนี้เต็มเลย
First blood.
อุ๊ย
เออ ตรงนี้ มันมาชุบเพื่อน
เขาเจ็บอยู่นะคนนั้นน่ะ
นั่นน่ะมันชุบเพื่อนน่ะมันชุบแล้วโอ้ สวย
Double kill.
สวยเจ็บแล้วโดนยิงโดนหัวไป อุ้ย พี่เฟรมมันมีคนคบไกลนะ หลัง หลังดาวแล้ว นั่นแหละ
อ้าวโดนเขียว อย่าเสียงดังอย่าโวยวายใจเย็นๆมาแล้วค่ะสวัสดีครับอะไรอะไรก็ฟ้า มันน่าแกล้งนี่ เฮ้ยมาว่ะมาว่ะ
ชนะอยู่แล้ววันเนี้ย
<laughs> ชิวๆอยู่แล้วเหรอ
ไม่เอาไม่เอาไม่น่าพูดคำนี้เลยวะไม่น่าพูด
<laughs> มันดูมั่นใจเกินไปเหรอหมูย่างก็อร่อยนะหมูย่างตรัง
<laughs>
อ้าวแล้วหมูย่างหมูว่ากินไม่ได้เนี่ยพอรู้แต่ว่าอย่างอื่นนะมันอันนี้ไม่แน่ใจ ที่กินไม่ได้มีกบงูแต่จำไม่ได้อ้าวแปลว่าหมูก็ทานได้เหรอคะเก็บสี่อีกละเอ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
ตืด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 
ขอบคุณได้อีก10ดวงครับใช่ปะ มีคนส่งดาวปะ หล่อนแล้วว่า
อยากต่อซับค่ะ
ตืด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 ทางนู้นทางนู้นทางนู้นนั่น
อยากต่อซับอุ้ยโอ้โห <laughs> ชอบอ่านเงิน อยากต่อซับเดี๋ยวรอให้มันต่อได้กันเด้อใจเย็นๆใจเย็นๆ เฟรมให้เขายิงฟรีแหละเฟรมมัวแต่ไปไล่ดูดาวเดี๋ยวแคปตอนที่พี่เฟรมเผลอๆได้เลยค่ะ
เออ
หนูกินไม่ได้เหมือนกันเอาหรอมาเดี๋ยวไปเที่ยวสระมรกตภูเก็ตเคยไปตอนเด็กๆอ่ะตั้งแต่โตมายังไม่เคยไปเลยอ่ะ มันต้องแบบ เหมือนทำตัวให้ชินกับน้ำเข้าไว้ ยิ่งแบบอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยไม่เคยมีทะเลเหมือนเขาใช่ไหมล่ะก็จะเป็นแบบเป็นบึงเป็น เขาเรียกว่าเป็นหนองเป็นหนองเป็นบึงอะไรอย่างงี้มากกว่า
Triple
แบบเก่าๆอ่ะเอ้ยเชยๆอ่ะ
You better.
เมื่อกี้ซื้อปืนแทบไม่ได้ยิงเลยทุกคน เอาใหม่เอาใหม่
อันนั้นอะแทบไม่ได้ยิงอันเนี้ยไม่ได้ยิง
ดีครับ สวัสดีเสนนท์นะคะ ตาหน้าขอเล่นด้วยเขาเรียกทีมมานะคะ ไม่เมื่อกี้เฟมยืนแบบยืนนิ่งไปเลยอะ
อันนี้ก็ยืนนิ่งดูโทรศัพท์อยู่
รอบนี้ได้แน่นอน รอบนี้ได้นะได้ยิงแน่นอน
ใช่ได้ยิงแต่ไม่รู้ว่ายิงตายไหม
<laughs> ซ้ายซ้ายตัวโน่โอเคหมดแล้วเหลือฝั่งไกลๆนู่นอะ
อุ้ย มีติดผิดด้วย
เฟรมไปชุบเพื่อนก่อน มาแล้วตัวโน่มาแล้ว โอ้ตัวนั้นมันฟื้นเหรอ เขาฟื้นเหรอ อ้าวทำอะไรวะเนี่ยตรงเนี้ย
ใช่
เฟรมจะนอนทำไมเฟรมไม่เข้าใจเฟรมจะง่วงอะไรขนาดนั้น ท้อเลย
ไปยิง airdrop ใหญ่ตัวนั้นโคตรเสียเวลาเลยบงปังบงปัง
<laughs> นี่แน่นี่แน่นี่แน่ อันยองสวัสดีด้วยนะครับอาหารที่ไม่ค่อยชอบกินผมชอบกบหนูนาไอ้เข้ด้วยมันอร่อย เดี๋ยวนี้เนื้อจระเข้มันจะถูกกว่าหมูด้วยซ้ำ
คนรวยอยู่ดีต้องมีหมู โดนระเบิดไปแล้วเจ็บจัด อยู่ในโกดังนั่นน่ะหน้านั้นแหละ น่าเห็นไหม UMP นะ
มีบาเลต ในกล่อง
โอ้เต็มเลย
อ้าว
โอ้มันเอา
โอ้ไม่
โอ้ไม่
สู้ๆค่ะพี่เฟรมขอบคุณนะคะ
เอาจะดาวเหมือนกันสวยงาม
First blood.
เราตรงนี้มันกำลังชุบมันกำลังชุบกันมันชุบแล้วมันอยู่ตรงนี้สามตัวเลยอือ
โอ้ไม่ไม่ไม่
สวยเอ้ย
Triple kill.
อิสลามทานได้หมดยกเว้นสัตว์เนื้อและสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเอาเหรอ เมื่อกี้มี9เติมไป18ส่งไป10เหลือ7อ๋อหายบ่หาย2บ่ หาย1บ่
อืม อืม ตายง่ายยังวะ
โอ้แกรนเหรอเอ้าทำไมฝั่งนั้นมีแกนได้อ่ะ
ก็พูดตั้งแต่ต้น stream แล้วยังไปดูเลยเพิ่งมาดูตอนเนี้ย
เอาเหรอโอ้โหมีแกนตั้งสองคนน่ะทุกคนแล้วก็มี มีแดงด้วยอ่ะ ฝั่งเราอะเหรอไม่มีใครเลยอ่ะ
แกนอะไรโดน เราอะฝีมือแกน
เอาเหรอเขาก็เลยเอาแกนมาให้เราอ่ะ
ถูกต้องพูดถูก พูดอะไรมันต้องมีหลักการกัน แกนโดนละ
เข้าไปแล้วนะตัวจุดอ่ะ เฟมไปเล่นตรงนู้นดีกว่าเฟมว่าตรงนี้เฟมไม่น่ารอด
โอเค ตัวจุด
ออกมาอีกแล้ว
บ้อง ดาวนึง บ้อง
โอ้โห
เจ็บหนึ่ง
ตัวนี้เข้าหัวแล้วว่ะแถวแถวเฟรมอ่ะ
เฮ้ยเออสวย จุดได้จุดได้
แต่เขาน่าจะพันยาแหละ
วิมีคนอยู่ข้างหลังด้วย ไม่นะคนที่ชุบ
ฝีมือแกรนจริงๆด้วยอ่ะ
แตกโอ้โห
เฟรมเอา VSS มาขโมยมาดีนะที่พี่เฟรมไม่เกลียดอิสลามเอาเกลียดทำไม อ่ะมันต้องแบ่งชนชั้นกันด้วยเหรอ
คนเหมือนกันครับคนเหมือนกัน เอ้ยพี่เฟรมปรบมือ
รู้สึกดีใจที่ได้แกนแก่เฟรม เกลียดว่ะ <laughs> อุ้ยไม่เฟรมซื้อเกาะเลยดิอุ้ยไม่ดิเผื่อเราแพ้
ซื้อไปเลยชนะอยู่แล้วโอ้โหดูคำพูด
ไม่หมายถึงเกาะสามอ่ะเฟรมมีอยู่เกาะสองไงก็เลยคิดว่าเผื่อเราแพ้เราจะได้ใช้ปืนแบบครบถ้วน
ซื้อไปเลยไม่แพ้หรอกโอ้โหอะ
<laughs> ซื้อแล้วซื้อแล้ว
ไม่แพ้หรอกแต่ถ้าแพ้ก็แพ้แหละ
เจ็บนะน่าติดพิษนะน่า
นี่
ไม่เข้านัดละ7ละ8
นั่นแหละโอ้โหดีจริงๆเรียมือเท่าไหร่บอกเข้าไป
<laughs> ไอโตเขากำลังแบบติดพิษอยู่อะคนนั้นอะ
เจ็บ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 จัดเจ็บจัดอุ้ย เจ็บจัดแต่เราดาว
เดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงไป
นี่ตรงนี้โดนระเบิดไป160พันยาอยู่โอ้พันยาเสร็จแล้ว นั่นรีเฟฟนั่นแหละสวยตึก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  อุ๊ยเปลี่ยนคำพูดได้ไหมอะ
อ้าว ไม่ได้ทำอะไรเลย
ห้ามพูดคำนี้นะพี่เต้ยจำไว้
ดีนะที่เหลือตังค์เอาไว้ซื้อก่ออะ
ใช่แล้วดีมันเหลือไว้เหมือนกันแหละ
เขาต้องเอา VSS ไปแน่เลยอะเมื่อกี้
เราวางแผนไว้เรียบร้อย มันดีเหรอ อ๋อมันติดพิษ
มันติดพิษอะ มันก็จะดุ้งนิดนึงอะเพราะว่าแบบยามันมีแค่2กล่องเลย แล้วถ้ายิงโดนจุดสำคัญนะ
อืม
วันก่อนๆทำไมถึงหายอ่ะก็มานะอ๋อไม่รู้เหมือนกันนะ Facebook เขาประมาณนี้แหละ สุ่มบ้างอะไรบ้าง ตอนนี้ยอดไลค์จะเข้าสู่500ไลค์แล้วนะคะทุกคนใครมาใหม่ก็กดหัวใจคนละ1ดวงให้เฟรมด้วยนะ 1,000 ไลค์เดี๋ยวเราสร้างห้องแจกเพชรกันนะคะใครเรียนอยู่ก็กดไว้รอเลย เรียนเสร็จจะได้มาเล่น
ผมมันอยู่นู่นอ่ะ มันอยู่บนหลังคาที่ต่อไอวอลขึ้นไปอ่ะ อยู่บนนู้นเลย อยู่เลยรอเลย
หลังคาไอ้ดาดฟ้าดาวอะ
เลยนั่นแหละสวยงาม
หลังพี่เตอร์
ที่ไหนวะโอ้
โอ้โหหลังก็มาหน้าก็มาหน้าก็มานะเขาปีนเขาไปแล้วโอ้ไม่ ตายอีกแล้ว
โอ้ของแท้ตัวนี้
ขอบคุณประธานภูมิช่วยแชร์นะคะขอบคุณนะคะ
ร่วง
พี่ไผ่ถนอมโจโจ้อุ้ยอีก
ปีนเขาเหรอ
1,000 ชีวิตขอบคุณที่ช่วยติดตามด้วยนะ
ไม่ใช่เพียงปีนเขา
1,000 ชีวิตว่าซั่น
เฮ้ยเข้าหัวไม่น็อกเออนั่นแหละสวย ดีงาม อยู่ข้างหลัง กระโดดขึ้นไปชาร์จแบบชิวๆโอ้ เออ
เดี๋ยวนะ
ขัดลงมาขัดลงมาสวย เออ
กระโดดมาชาร์จแบบชิวๆวะสั้น ตอนนี้400 ไลค์แล้วนะคะทุกคนมาขอ
ชิวเกินไง
1,000 ไลค์นะสำหรับห้องแรก
ไม่มีเลือดว่ะ แย่จังโอ้นั่งไงเจอแล้วเจอแล้วนั่นมันอยู่หลังเสานั่น เดี๋ยวช่วยนัดหนึ่ง ไม่โดน เดี๋ยวแทงให้ขอโดนสักนัดหนึ่งก่อน โดนแล้วนัดหนึ่งช่วยแล้วโอ้โหจัดการ เออ อุ้ย เสียงอะไรวะนะปกปากปกปากปกปาก
ตบมือ
<laughs> นึกว่าทุบไอ้ทุบไม้
<laughs> เย้ทุกคนมาดูกันนะคะว่าโอ้โหไอโต12คิวตลอดเลยอะ
เดี๋ยวเว้นไว้ตาหนึ่งหนึ่ง
โอ้โห อีกแค่5ดาวเราก็จะได้เสื้อ ย้อมสี <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เสื้อเหลืองแดงนะฮะมา เท่จิ้มจิ้ม2คิวก็โดนแบกมาบอกเลยว่าเมื่อกี้มีแกลนทั้ง2คนเลยนะทุกคนเอาเรื่องเอาเรื่อง ขอบคุณครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอรับ โอ้โห สิทธิ์ขั้นสูงไม่ปาไป800แล้วเหรอ อุ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว มา ขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะจุ๊บต่อเลยนะคะทุกคน เข้าเลขห้องมานะ เลขทีมนะคะ1643137ค่ะ1643137มาได้เลย <coughs>